7 ประเทศมหาอำนาจในปัจจุบัน อันดับที่ 7 ญี่ปุ่น ถึงแม้จะเป็นประเทศเล็กๆ แต่มีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจสูงมาก เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม มีบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกมากมาย อันดับที่ 6 เยอรมนี เป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรป มีอุตสาหกรรมการผลิตที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะรถยนต์และเครื่องจักรกล อันดับที่ 5 อังกฤษ แม้จะออกจากสหภาพยุโรปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลก มีอิทธิพลทางการทูตและวัฒนธรรมสูง อันดับที่ 4 รัสเซีย ด้วยอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมหาศาล และกองทัพที่ทรงพลัง โดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์ อันดับที่ 3 อินเดีย ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก กำลังเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว มีความก้าวหน้าทางด้านไอทีอวกาศ และเทคโนโลยี อันดับที่ 2 จีน เศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก กำลังขยายอิทธิพลผ่านโครงการ Belt and Road Initiative มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูง และกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา ยังคงครองตำแหน่งมหาอำนาจอันดับหนึ่งด้วยเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก กองทัพที่ทรงพลังที่สุด มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมและการเมืองระดับโลก รวมถึงเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี และนี่คือ